สวัสดีครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิตศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับ มาอีกหนึ่งคลิปนะฮะซูซูกิสวีฟเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบนะครับ เพราะว่า ปั๊มน้ำรั่วอีกแล้วนะครับ ของเดิม ที่ว่ามันไม่รั่วให้เห็นเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ที่วันที่ปั๊มน้ำมันไม่รั่วให้เห็น หรืออาจจะมีรั่วแต่ไม่ได้สังเกตนะครับ อาจจะคิดว่ามันเป็นน้ำแอร์ก็ได้ เพราะว่าของเดิมเป็นน้ำเปล่า อันนี้พอใส่น้ำยาหม้อน้ำเข้าไป มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำยาหม้อน้ำนะครับ แต่ที่มันรั่วเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหม แจ่มเลยครับ ก็ ตอน ลูกค้าเอามานะ ตอนเอามานะครับ ก็ไม่ได้เปิดฝาหม้อน้ำนะ เพราะว่าทำอย่างอื่นนะครับ ทำเกี่ยวกับแก้ไฟเด้งไฟโชว์ เปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์ตัวล่างนะครับ เพราะว่า catalyst ไม่มีนะครับ cat ไม่มี ทีนี้ลูกค้าก็บอกพี่เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำให้ผมด้วยนะครับ จัดไปครับหนึ่งแกลลอนนั้นแรกนะครับ หนึ่งแกลลอน เปิดฝาออกมาปุ๊บนี่เจอสปริงเจออ่าปลายของปลายของฝาหม้อน้ำเนี่ยร่วงอยู่ในนี้นะครับ ร่วงอยู่ในนี้ก็คือมันหมดสภาพนะฮะหมดสภาพร่วงอยู่ในนี้ ทีเนี้ยพอมันร่วงลงไปปุ๊บมันไม่มีที่จะเก็บกักแรงดันของอ่าระบบน้ำหม้อน้ำแล้วนะ แรงดันทั้งหมดเนี่ยมันจะก็จะไหลออกคืนนะครับ ระบายเข้าตัวนี้นะครับ พัดลมก็ทำงานนะครับ เอาไปขี่วันนั้นก็สังเกตว่ามันอยู่ประมาณเก้าสิบกว่าองศาเลยนะ ตอนนี้อยู่ประมาณแปดสิบแปดนะครับ เอ่อหลังจากที่เปลี่ยน หม้อน้ำไปเอ้ยฝาหม้อน้ำพอเปลี่ยนฝาหม้อน้ำปุ๊บอืมเป็นยังไงล่ะครับพี่น้อง กลับตอนเย็นมาล้างรถอย่างเออล้างห้องเครื่องซะอย่างดีเก็บงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับ นี่เช้ามามานั่งดู น้ำอะไรวะเต็มพื้นถอยรถออกไปเขียวๆอ่าเรียบร้อยครับน้ำหม้อน้ำนะ น้ำหม้อน้ำรั่วนะครับปั๊มน้ำรั่วนะฮะปั๊มน้ำรั่ว เอ่อเดี๋ยวผมให้ดูปั๊มน้ำอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ <coughs> ไหลออกจากรูนี้นะครับ นี่รูนี้นะครับ มันไม่ซูมแล้วนะครับเนี่ยรูนี้นะครับแล้วก็ออกออกตรงนี้นะครับเนี่ยออกตรงนี้ ตั้งอยู่ท่านี้นะครับนี่ ครับไหลออกรูล่างนะครับมันจะมีรูเล็กๆ นี่ครับ นี่ ไหลออกตรงนี้นะครับ นี่ยังเปียกๆอยู่เลย ยังไหลยังมีไหลเพราะวางเอาไว้นะครับ คือตรงกลางนี้จะมีซีลนะครับ ซีลกันน้ำ นะครับ ซีลอ่ากันน้ำแล้วก็ซีลกันแรงดันนะครับ มันสามารถทนแรงดันสูง ทนน้ำร้อนๆได้นะครับ ซีลของแท้ๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นของตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ทั้งน้ำยาหม้อน้ำกับปั๊มน้ำ พันสี่ร้อย นะพันสี่ร้อยสี่สิบหรือยังไงนี่แหละจำบินไม่ได้ละ เนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนหม้อน้ำถ้าไม่เปลี่ยนฝาเนี่ยนะมันก็ไม่เห็นหยดตรงนี้นะครับ มันจะไม่เห็นเลยเพราะว่าแรงดันมันจะไปออกข้างบนแทนนะครับ ทีนี้พอเปลี่ยนฝาไปปุ๊บ พอมันเริ่มมีแรงดันในระบบนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีมันก็รั่วออกเลยนะ ก็เจออย่างก็เป็นเรื่องที่ดีที่เจอก่อนนะครับ ถ้าเจอทีหลังนี่ ก็มีปัญหากับเครื่องพังอีกเหมือนเดิมนะครับ จริงๆถ้าทำเครื่องเนี่ยก็ควรเปลี่ยนหรือว่า ลูกค้าทุนน้อยงบน้อยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ คือมันเป็นงานที่ว่าเราเจอตรงนี้นะครับอยู่กับเขาอาจจะไม่เป็นนะฮะ ของของพวกนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับของพวกนี้เวลาอยู่กับเขาทำเครื่องกับเขา มันอาจจะไม่เป็นไรไม่รั่วนะครับแต่เวลามาใช้ อ่าสองเดือนสามเดือนสี่เดือนอะไรก็ว่าไปนะพอจังหวะเนี่ยมาเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนฝาหม้อน้ำ เปิดฝาหม้อน้ำอันเก่าเนี่ย โอ้โหขนาดนี้เลยนะครับโบ พอเราเปลี่ยนอันที่เป็นปกติอ่ามีการควบคุมแรงดันนะครับนี่มันดันออกนี้แทนนะครับ ตัวนี้จะมีรูระบายนะครับนี่ออกนี่แล้วก็มาออกข้างหลังนะครับนี่ ออกข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ ถ่ายให้ดูนะครับ หยดออกนะเห็นไหมครับนี่อันนี้คือกล้องนะครับ กล้องส่องบันทึกเอาไว้นะครับดูอีกรอบก็ได้อ่ะ โอเคกดไงอ่ะทีนี้ ถ่ายไปเยอะมาก อ๋อ นี่ครับ ติ๋ง ติ๋ง ก็สังเกตก็คือตรงนี้นะ ถ้าเรามอง ถ้าเรามองนี่ก็จะอยู่ตรงอ่า ก็จะหยด นี่จะหยดออกตรงนี้พอดีนะครับเนี่ยหยดตรงนี้พอดี มันไม่ได้หยดที่หน้าแปลนไม่ได้หยดที่หน้าแปลนนี่ครับนี่ครับมันไหลออกจากในรูนะ นี่ถ้าตั้งอย่างนี้ไหลมาจากในรูแล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับนี่ปึ๊บนี่ก็จะอยู่ในแนวที่ว่ากล้องถ่ายวิดีโอจะเจอนะครับ เปลี่ยน น้ำยาอีกหนึ่งแกลลอน นี่ครับ เปลี่ยนหัวเทียนอีกสี่หัว นะครับ เปลี่ยนหัวเทียนสี่หัวนะครับ คือ ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับ แต่ที่รู้รู้ก็คือไฟไม่เด้งไฟไม่โชว์แล้วนะ อันนี้หัวเทียนครับ ไฟไม่เด้งไฟไม่โชว์ เอาไปลองขับจนน้ำมันหมดไปหนึ่งรอบ ตอนนี้เติมน้ำมันนี่รอบที่สองแล้วนะครับ เติมน้ำมันรอบที่สองแล้วห้าร้อยรอบแรกสามร้อยนะครับ รอบแรกก็เติมไปแค่สามร้อยแล้วก็วิ่งดู อันนี้ผมเติมแค่เอ่อเติมเก้าหนึ่งไปนะ ค่าของ ซี โอ ทู นะครับนี่ บี หนึ่ง เอส สอง ก็คือตัวล่างนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่ ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ลงไป ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง บางทีก็มีบ้างนะครับ เนี่ยมันจะลงไปแป๊บเดียวเราไม่รู้หรอก แต่ขอให้มัน มันวิ่งมันทำงานนะครับ ปิ๊บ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  ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ที พี โอ ทู เอ เอฟ ไหน มองผ่านโทรศัพท์แล้วตาลาย อ่ะตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ คู่นี้นะครับ บี หนึ่ง เอส สอง กับ เอ เอฟ บี หนึ่ง เอส หนึ่ง นะครับ นะฮะ โอ ทู เอส กับ เอ เอฟ นะครับ นี่มันจะต้องเป็น Active นะครับ ถ้า Inactive เนี่ยคือตัวใดตัวหนึ่ง Inactive เนี่ยก็คือไม่มีการทำงานเลยนะ นะครับ ถ้า Active ก็คือการทำงานแบบ อ่า แบบ ว่องไวคล่องแคล่วมากเลยนะครับ ก็ถ้า Inactive เนี่ยคือเฉื่อยชาหรือว่าขี้เกียจหรือว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ ไม่มีการทำงานนะครับ อ่า ก็ เอาไปขับหลายรอบนะ ก็ไม่โชว์นะครับ ก็ น่าจะโอเคแล้วแหละนะครับ เปิดแอร์ เปิดแอร์อยู่ประมาณเท่าไหร่ ใช้กี่เครื่องดูก็ขึ้นพอๆกันนะครับ ค่ามาตรฐาน เอาเครื่องใหม่มาดูก็เหมือนกันนะครับ แมป ตุ๊ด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  injection ก็ประมาณสาม ชดเชยนะครับ เปิดแอร์ เวลาเดินเบาก็อยู่ประมาณสองกว่านะครับ การชดเชยการยกหัวฉีด เอ่อ เอ ซี Relay on นี่ โอ ทู บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง เอส สอง ก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่ ส่วน เอ เอฟ เอ เอฟ ก็จะลบนะครับ มิลลิแอมนะฮะ แบตเตอรี่ สิบสามจุดห้า แต่ละตัวบางบางทีเขาก็ทำมาให้อ่านค่าคนละแบบนะ Blower fan Blower fan นี่ก็คือในรถนะครับ Starter Switch Fuel Pump Generator เอ ซี Pressure นี่ อ่านได้ยันแรงดันแอร์เลยนะครับนี่ เห็นไหม เอ ซี Pressure ก็คือแรงดันของระบบน้ำยาแอร์นะครับนี่ พันห้าร้อยหกสิบกิโลบาร์พาสคาล กิโลปาสคาล โอ้ งง <laughs> นะครับ ก็ <sighs> ท่องกันจนจำไม่ได้แล้วหนึ่งกิโลปาปาสคาลเท่ากับกี่ปอนด์กี่ปอนด์เท่ากับ เอ่อ กี่นู่นนี่นั่น แต่ที่รู้ไฟไม่โชว์ <laughs> นะครับ เอ่อน่าจะเสร็จแล้วแหละนะครับ เหลือระยะทางวิ่งได้เท่าไหร่วะ เจ็ดสิบห้ากิโล เดี๋ยว อันนี้ไล่ระบบอากาศนะครับ ระบบน้ำติดเครื่องเอาไว้นะครับ ไปหาข้าวกินดีกว่า ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะครับ ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ เดี๋ยว Ford วันนี้ทำ Ford ที ห้า นะครับ ปีสองศูนย์หกนะครับ ถอดหัวชงหัวฉีด เปลี่ยนแหวนรองเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วถอดก่อนได้เปรียบนะครับ ไม่ต้องรอให้เสีย รถลูกค้าแสน ห้าหมื่นโลนะครับ ถอดเปลี่ยนก่อน ดีกว่า รถใครที่ปล่อยให้น้ำมันเครื่อง ซีลคอหน้านะครับ หรือว่าซีลข้อเหวี่ยงตัวหน้าเนี่ยรั่วนะครับ เป็นระยะเวลานานๆครับ มุเล่อาจจะพังได้นะครับ มุเล่มันมียางนะ มันมียางนะครับ ซับกันกระแทก โดนน้ำมันเครื่องเข้าไป เรียบร้อยนะครับ น้ำยางบวมครับ ยางขั้นกลางของมุเล่นะฮะ ก็ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ